มาสดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้ Body Weight กระชับปีกหลังด้วยกันกับกีค่ะ มี เจ็ด ท่านะคะ Body Weight ง่ายๆมาฝากกันในแบบท่ายืนค่ะ ก่อนจะเริ่ม warm up กันสักนิดนึงนะคะ หมุนไหล่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนเอวหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง และสามมาฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สองและสามหมุนข้อเท้ากันหน่อยค่ะ ฝั่งนี้ อีกนิดนึง สลับมาฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเริ่มแล้วนะคะ มาท่าแรกนะคะกำมือแบบนี้นะคะ ชูไปข้างหน้า พร้อมทั้งกางออก ทีนี้เนี่ย นอกจากเราบริหารปีกหลังแล้ว ช่วงบน upper body แล้วเนี่ย อีกอยากให้ body weight ช่วงล่างด้วย ช่วงล่างได้ไม่เหงานะคะ เราจะยกเข่าขึ้นมาแบบนี้ได้ค่ะ สลับเลยซ้ายขวานะคะ สลับค่ะช้าๆ ไม่รีบนะคะ body weight เราเน้นโฟกัสนะ จะได้โดนเต็มๆเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ ทำไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้อย่างที่บอกค่ะ ทำได้เร็วค่ะ จังหวะน่าจะได้ใกล้เคียงกันเลย อีกทีค่ะ อ่ามา ต่อไปนะคะ Side step reverse fly ค่ะ กางหุบแบบนี้ อ่าพับ เปิด พับ เปิด พับ และเปิดค่ะ เตรียมตัวค่ะ พับแล้วก็เปิดจ้าเอ๋เลย ได้ทั้งหลังนะคะ แขนไหล่อกค่ะ หลายส่วนเลย เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ในระหว่างที่ออกกำลังกายนะ ถ้ารู้สึกว่าเกร็งหน้าท้องเราหายใจ อึดอัดก็ผ่อนคลายได้เลยนะคะ ค่อยๆทำค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เราทำพร้อมกันท่าละ สี่สิบ วินาทีนะคะ พัก สิบห้า วินาทีค่ะ มี เจ็ด ท่า ทำพร้อมกัน สอง เซตค่ะ อ่า พักก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เราดึงแขนลงมาค่ะ ดึง ดึงแล้วหนีบไปข้างนะคะ ดึงแล้วก็หนีบข้างลำตัว พร้อมทั้งก้าวขาไปข้างหลัง เตรียมตัวค่ะ มาดึง หนีบก้าวขาไปข้างหลัง แค่นี้เลยช้าๆค่ะ ช้าๆ หนีบหลังด้วย หนีบแขนไว้ข้างลำตัว จะรู้สึกตึงๆแขนด้วยนะคะ เมื่อยแขนด้วยเนาะ โดนด้วยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ แป๊บเดียว อ่า ต่อไปนะคะ ทำท่ายิงธนูกันหน่อย แบบนี้ค่ะ ยืดแขนสุด แบบนี้นะคะ ยืดแขนสุดแล้วก็ก้าวไปข้างหลัง พร้อมทั้งดึงแขนกลับมา เหมือนเรากำลังง้างมือจะยิงธนูเนาะ มาค่ะ มาค่ะ ดึงหนีบไปด้านข้าง เมื่อกี้ให้ดูด้านข้างด้วยเนาะ แบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เรารู้สึกเลยว่าแบบโดนแขนด้วยนะ โดนปีกหลังด้วยค่ะ ดีมากๆเลย ค่อยๆก้าวไปข้างหลังค่ะ เป็นไงคะ เมื่อยแขนใช้ได้เลยเนาะ <laughs> อย่างที่บอกค่ะ นอกจากได้แขนแล้วเนี่ยได้กระชับหลังด้วยนะคะ ผู้หญิงสาวๆเนาะ เวลาใส่ชุดชั้นในแล้วมันเนื้อมันปิ้นหลังมันไม่ค่อยมั่นใจเนาะ อ่ะมา ต่อไปค่ะ เมื่อกี้ยิงธนูไปแล้วทีนี้เราว่ายน้ำค่ะ ทำท่าว่ายน้ำ ว่ายน้ำ นอกจากว่ายน้ำแล้ว ยกเข่าขึ้นมาด้วยนะคะ แบบนี้สลับเลย เตรียมตัวค่ะ ไปเลย ว่ายน้ำ อย่างเวลากิ๊กแบบไปต่างจังหวัดหรือที่ไหนที่แบบมีสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราใส่ชุดออกกำลังกายแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ออกกำลังกายเสร็จลงไปเล่นน้ำต่อเลย <laughs> เพราะว่าชุดแบบนี้ก็ลงสระได้อะเนาะ <laughs> แห้งไวด้วยนะคะ ก็สะดวกดี two in one ไปเลย ว่ายน้ำก็ดีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยเนาะ ใครที่แบบเอออยากไปเล่นน้ำอยากไปว่ายน้ำก็ดีค่ะ เป็นการออกกำลังกายที่ดีเลยได้ทุกส่วนด้วยนะคะ ทีค่ะ อ่า โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไป หนีบแขนไว้แบบนี้ พร้อมทั้งเอาส้นปักค่ะ ส้นปัก พับแล้วก็ดึง หายใจเข้านะคะ ส้นปัก สลับเลยหายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อีกให้ดูข้างหลังเนาะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เรารู้สึกเลยว่า กล้ามเนื้อหลังทำงานนะคะ ต่อเนื่องเลย แป๊บเดียวค่ะ คลิปนี้ง่ายๆนะ สบายๆค่ะ ใครมีแรงเหลือไปคาร์ดิโอต่อได้นะ อีกทีค่ะ อ่า ต่อไปทีนี้เราบัตรคลิกนะคะ พับขา อย่างที่บอกบริหารช่วงล่างด้วยนะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้ยืดสุดก่อนแล้วก็ดึง ดึง ดึงหนีบไว้ข้างหลังค่ะ เตรียมตัวค่ะ ไปค่ะ ช้าๆ เน้นโฟกัสนะคะ อย่างที่บอกไม่รีบนะ อ่าทีนี้กิ๊กขอเกร็งหน้าท้องหน่อย เก่งมากค่ะ ใครยังเกร็งหน้าท้องไม่ถูกวิธี เอ๊ะ ทำยังไง กิ๊กมีคลิป มีคลิปแนะนำเนาะ สำหรับวิธีการเกร็งหน้าท้องนะคะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ แป๊บเดียวลองไปดูไปฟังแล้วลองทำตามนะคะ บางคนเกร็งหน้าท้องเรากลั้นหายใจไม่รู้ตัวเนาะ ในขณะที่เราเกร็งหน้าท้องเราไม่กลั้นหายใจนะคะ หายใจปกติ อ่ามา ครบเจ็ดท่าแล้วทีนี้ไปต่อเซตสองกันนะคะ ท่าแรกเหมือนเดิมเลย กำนะคะ ยืดสุด กางออกพร้อมทั้งยกเข่าขึ้นมาด้วยค่ะ เตรียมตัว หายใจเข้าค่ะ ยกเข่าหายใจออกพร้อมทั้งกางออกค่ะ เล่นทั้งทีเอาให้แบบหลายๆส่วนเนาะ คุ้มเลยนะคะ ตอนแรกกิ๊กกะว่าอ่ะจะเน้น upper body ก็คือแบบอ่ะแขนไหล่หลังไป ทีนี้อ่ะบริหารขาไปด้วยดีกว่านะคะ ยืนเฉยๆเดี๋ยวเมื่อยเนาะ <laughs> บริหารขาไปด้วยค่ะ ได้ออกกำลังขาไปด้วย ก็ได้เล่นทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่เลย คุ้มค่ะ วันนี้สบายๆ จริงๆก็เหมาะกับวันที่เราเวลาไม่เยอะมากนะ คลิปนี้รวมๆก็ไม่ถึง สิบห้า นาทีค่ะ อีกที อ่ะ เก่งมากต่อไปนะคะ มาพับ กาง พับแขน ตั้งฉากค่ะ เอาให้ตั้งฉากเนาะ ขนานกับไหล่นะคะ เตรียมตัวค่ะ ไป หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เก่งมาก ต่อเนื่องเลย อยากให้กิ๊กทำคลิปออกกำลังกายอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำพูดคุยกันได้นะคะ ได้ ชวนคุยนะ กลัวเมื่อยแล้วเดี๋ยวเบื่อซะก่อน <laughs> พี่ๆหลายคนบอกชอบมาออกกับกิ๊กแล้วคุยสนุกไม่เหงานะคะ มีกิ๊กเป็นเพื่อนออกกำลังกายไม่เหงาแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกทีค่ะ อ่า มา ต่อไปนะคะ ก้าวขาไปข้างหลังแล้วก็ดึงค่ะ ดึง ชูสุด ดึง ชูสุดค่ะ แล้วก็ดึงแขนไปข้างหลัง เตรียมตัว ให้ดูด้านข้างหน่อย ดึงค่ะ ก็ ดึง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้องให้กิ๊กหน่อย ฮึบๆ เกร็งหน้าท้องนี่ก็ ยิ่งทำให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายแต่ละท่านี่ก็ทำให้ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไงคะวันนี้ คลิปนี้ง่ายๆเนาะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ค่อยๆทำ อีกทีค่ะ อ่า มาทีนี้มาดึง ดึงธนูกันนะคะ ดึงธนูกันค่ะ ดึงก่อน แล้วก็ ก้าวไปข้างหลัง พร้อมทั้งดึงไปข้างหลังค่ะ เตรียมตัว อ่ามา ดึงค่ะ ดึง ให้ดูด้านข้างก็จะได้ชัดเนาะ ดึง ดึงค่ะ ดึงพร้อมก้าวไปข้างหลัง เก่งมาก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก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 ค่ะ ดูง่ายๆว่าไป เหงื่อซึมเหมือนกันนะเนี่ย ได้เหงื่อเลย ขออีกครั้งค่ะ เก่งมาก ต่อไป ว่ายน้ำกันต่อนะคะ ในรอบที่สอง แหวกว่ายกัน แหวกว่ายกันพร้อมทั้งยกเข่าค่ะ เตรียมตัว ไปเลยค่ะ แหวกว่ายกัน พร้อมทั้งยกเข่าค่ะ บริหารแขนนะคะ ไหล่ แล้วก็หลังค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ เก่งมากค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ รอบสองเป็นไงคะ ได้ที่เลยเนาะ อีกที่หนึ่ง เก่งมากค่ะ เอามา ต่อไปนะคะ พับแบบนี้ พับแขนแบบนี้แล้วก็หนีบไว้ พับ หนีบค่ะ หนีบ หนีบแล้วก็เปิดไปด้านข้าง ส้นเท้าเราปักพื้นด้วยนะคะ อย่างที่บอกบริหารช่วงล่างไปด้วยค่ะ ทั้ง upper และ lower เลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้ยิ่งรู้สึกโดนเลยเนาะว่า กล้ามเนื้อหลังทำงานนะคะ หนีบไปค่ะ หนีบแล้วมันจะรู้สึกว่าอกเราเปิดออกมา แล้วหนังหลังของเราจะหนีบเข้าไป นิดเดียวจะครบแล้วค่ะ อีกที่หนึ่ง อ่า อีกท่าหนึ่งก็ครบแล้วนะคะ มา ยืดสุดแล้วก็ดึง ยืดสุดแล้วก็หนีบ ดึงค่ะ พับขาไปข้างหลังด้วยนะคะ ไปค่ะ ยืดสุดหนีบ ดึง ยืดสุดหนีบ ดึง ยืดสุดค่ะ หนีบ ดึงมากๆ เก่งมาก เดี๋ยวจบท่านี้ยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ ยืดกล้ามเนื้อสบายตัวเลย นิดเดียว แป๊บเดียวค่ะ ขออีกครั้งค่ะ เรียบร้อยนะคะ มายืดกันหน่อยเนาะ เอามือก่อน มือก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามา มาด้านข้างบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้ค่ะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามา ทีนี้เอามือประสานไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ากลับมาค่ะ โลก หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ายืดหลังเลย อีกทีหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามา แขนไหล่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามา ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ต่อด้วย tricep stretch ค่ะ ให้ดูข้างหลังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เปลี่ยนฝั่งค่ะ มาฝั่งนี้ พับข้อศอกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า มาทำท่าถอดเสื้อกันหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งหนึ่ง ห้า เยี่ยมมาก ปิดท้ายด้วยยืดขาค่ะ เราเล่นขาด้วยเนาะวันนี้ ยืดขากันด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ค่อยๆขึ้นมา ถ้ามือไม่แตะไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรนะคะ เท่าที่ไหวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก โอเค เรียบร้อย ปรบมือให้เต้นหน่อยเร็ว เย้ เก่งมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ